ตำแหน่งดวงดาวมีการเปิด gap นะฮะถ้าหากว่าตลาด Forex มีการเปิด gap ในตำแหน่งดวงดาวดีมากเลย มันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะสองก็คือว่าแท่งเทียนในวันที่สามมีจุดปิดราคาลึกเข้าไปในพื้นที่ของแท่งเทียนวันแรก ยิ่งลึกมากเท่าไหร่หรือล้นทะลุเข้าไปเนี่ยยิ่งแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของรูปแบบนั้นๆ แท่งเทียนในวันที่สามนะฮะข้อสามถ้าแท่งเทียนในวันแรกมีปริมาณซื้อขายเพียงเล็กน้อย แต่ในวันที่สามมีแท่งเทียนในวันวันแรกนะฮะมีปริมาณการซื้อขายเพียงเล็กน้อย แต่แท่งเทียนในวันที่สามวันสุดท้ายมีปริมาณการซื้อขายมาก คือรูปแบบ Evening Star กับ Morning Star มันจะกลับหัวกลับหางกันถูกไหมฮะแต่ผมเน้นว่าวันแรกกับวันที่สามมันจะแสดงให้เห็นว่ากำลังของหมีหรือกระทิงเข้ามาควบคุมตลาดได้อย่างเบ็ดเสร็จ เพราะ Morning Star ปรากฏขึ้นในช่วงเทรนขาลงถูกไหมฮะเทรนขาลงก็ใครเป็นเจ้าของเจ้าของเทรนก็คือหมี และถ้าแท่งเทียนในวันแรกมี real body ขนาดเล็กมันแสดงให้เห็นถึงว่าหมีเริ่มอ่อนกำลังลง และแท่งเทียนในวันที่สามที่เป็นแท่งเทียนที่กินลึกเข้าไปนั้น มันคือแท่งเทียนที่แสดงให้เห็นถึงกระทิงถูกไหมฮะแสดงให้เห็นถึงกระทิงซ่ามากที่ว่าจะเข้าไปในในเทรนเทรนของหมี แล้วหมีปล่อยให้กระทิงบุกเข้าไปในอาณาเขตของของของหมีได้อย่างไร อันนี้คือในความหมายของมันนะฮะสี่ในในตำแหน่งดวงดาวอันนี้เราได้คุยกันแล้วก็คือมีสัญญาณจุดกลับตัวอื่นๆ อันนี้ชัดเจนคือจะเป็นรูปแบบ Hammer Hanging Man หรือว่าจะเป็น Shooting Star ก็ได้นะฮะ Morning Doji Star กับ Evening Doji Star นี้ผมขอข้ามไปเลยแล้วกัน เพราะว่าอันนี้น่าจะอธิบายในในในก่อนหน้านี้แล้วนะฮะก็คือในตำแหน่งดวงดาวก็คือเป็นรูปแบบ Doji นะฮะ